ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ศาลปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มหาธีรราชเจ้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคตแห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร มหาวชิราวุธมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้าผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 ที่ได้มาชุมนุม กันอย่างพร้อมเพรียงณที่นี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาแห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ชัดแจ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน